ชิบหายแล้วเหลืออีกหลายเพลงเลย
ไปกินน้ำไปกินน้ำไปกินน้ำ
ผมขอไปก่อนขอไปก่อน
ก็อ่านมันแต่3เพลงแรกก็ได้
นั่นแหละสิ
กิตเตอร์ยังอยู่ไหม
อยู่ตั้งแต่เมื่อวานวัน run through ยังไม่ออกเลย อาบน้ำปะเนี่ย